สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบมาพ้อกับคุณตาวิถีไทยอีกเช่นเคย เช้าเช้าวันนี้คุณตาวิถีไทย กับพามาชมต้นไม้มงคลอีกชนิดหนึ่งเนาะครับเนาะ ประเภทเป็นประเภทบอนนะเป็นประเภทต้นบอนบอนสีนะ บอนสีที่คุณตาวิถีไทยเอามาให้ชมนี้คืออะไรหรือ ใบสีแดงๆนี่ โบราณเพิ่นว่าสิถึกสิแพงกะเลือกเอาสีแดงไว้ก่อนเพิ่นว่า <laughs> โบยกเว้นแม้กระทั่งต้นไม้นะต้นไม้ถ้าเป็นสีแดงๆก็เอางามๆนี่ต้นเทียนฝรั่งนะหรือจะบ่ออกแดงๆก็ออกเป็นสีชุมส้มเนาะสีส้มนี่ ระฆังทอง ใบสีส้ม ใบสีชมพูอมชมพู หรือจะเป็นต้นเรสนี่อโกนิมาต้นนี้นะแก้วกาญจนาหรือจะเป็นต้นหน้าวัวสีแดงเนาะหรือว่าลี่อยู่นู้นนู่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 น ดอกบัวสวรรค์เหมาะลี่อยู่พุ่นหรือสีเหลือง ต้นดอกออกพรรษาเห็นบ่ ถ้าเป็นสีแดงๆถ้าเป็นสีสันนะได้เบิดนะ ต้นไม้มงคลนี่ ต้นนี้คือต้นอะไรคุณตาวิถีไทย ต้นบอน ถ้าไม่ใช่กวนอูก็เป็นปีกกินรีเนาะท่านผู้ชมเนาะ คุณตาวิถีไทยก็บ่ค่อยสันทัดเรื่องบอนปานใด ก็จะพอรู้แค่บกี่สายพันธุ์นะแล้วก็มีบางสายพันธุ์ที่มีลักษณะคล้ายคลึงกัน อย่างเช่นปีกกินรีหรือกวนอูนี่ก็จะมีใบลักษณะแบบนี้นะแล้วก็มีสีแดง เดี๋ยวคุณตาวิถีไทยสิเข้าไปเบิ่ง ว่ากวนอู เป็นอย่างไร ปีกกินรีเป็นอย่างไร เดี๋ยวเฮาสิมาเล่าสู่กันฟังในครั้งต่อไปเนาะครั้งนี้ก็ในช่วงที่อาจารย์มอบหมายให้นิสิตนักศึกษา ไปสืบค้นหาข้อมูลก็แล้วกัน ต้นปีกกินรีหรือกวนอูต้นนี้ที่จริงมันคนละซื้อเด้มันคนละอย่างกวนอูกับกวนอู นกมาร้องเพลงบรรเลงให้คุณตาวิถีไทยพูนะ ถึง ต้นมะม่วงข้างบนโอ้โห ท่านผู้ชม จิบจิบจับจับมาโยกกันเล่นวันเถาะไป ต้นมะม่วง คุณตาวิถีไทย ต้น ปีกกินรีต้นนี้ เป็นไม้มงคลไหม ตามที่คุณตาวิถีไทยเข้าไปดูในยูทูบเบอร์หลายๆท่านที่เห็นไว้เนาะ ยูทูบเบอร์หรือมีปราชญ์ชาวบ้าน ได้พูดถึงต้นบอนสีต้นนี้ บ้าง ก็ว่านี่คือกวนอู เป็นมงคลไหม กวนอูนี่ชาวจีนเขาถือว่าเป็นเทพองค์หนึ่งของเขาเนาะ เห็นบอก เป็นมงคลบอกบัดนี้เห็นบอกชื่อ ดูแต่ชื่ออย่างเช่นแก้วสารพัดนึก เงินไหลมา พญาว่านเห็นไหมนี่โอ้คัก หรือจะเป็นต้นนี้ ว่านสี่ทิศ เห็นบอก เสน่ห์จันทร์ขาว หรือคล้าใบละพัน ล้วนแล้วแต่ชื่อนี่ล้วนแล้วแต่เป็นมงคลทั้งนั้นล่ะนะ ทีนี้ นอกจากจะเป็นไม้มงคลแล้วนะยังเป็นต้นไม้ประดับสวยงามเพราะว่าเวลาที่ เอาไปปลูกไว้อยู่ใส่นี่มันก็สิให้ความสดชื่น ให้ความรู้สึกสวยงามตะการตาบอกนี่ กวนอูต้นนี้ปีกินรีกระถางนี้ ปลูกไว้ในสำนักงาน ในห้องนั่งเล่น เสียงแมวก็ควักควักควักอยู่ในท่านผู้ชมเอ้ยควักไปเบิ่งนู้ โอ้โห ห้องอยู่ถึง ลักหัวอยู่กำแพงห้องอยู่ถึงกำแพง แมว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 มาหากินหนู บ่สั้นกับมาหากินนกกระจอกแถวนี้แหละ ห้องหาคู่เนาะท่านผู้ชม ว้าวว้าวอยู่เนี่ย <laughs> ปีกินรี นอกจากจะเป็นไม้มงคลไม้ประดับสวยงามแล้ว ยังเป็นไม้ฟอกอากาศ มีตำรับตำราวิทยาศาสตร์เบื้องต้นที่พูดถึงต้นไม้นะบัวสิเป็นต้นบอนสีต้นไม้อะไรต่างๆนี่ก็ล้วนแล้วแต่เป็นต้นไม้ คลายออกซิเจนนะในเวลากลางวันนี่ พวกเขาจะคลายออกซิเจนออกได้นะ ก็เลยคนเฮาก็เลยคิดว่าอ๋อถ้าเราปลูกต้นไม้ มันก็จะทำให้บรรยากาศ ตลบอบอวลไปด้วยออกซิเจนใช่ไหมถูกต้อง ครับถูกต้อง ที่เขาบอกว่าเป็นไม้ฟอกอากาศไม้ฟอกอากาศไม้ฟอกอากาศนี่แหละ ก็คือสาเหตุที่เรียกว่าไม้ฟอกอากาศเพราะว่าเขา คลายออกซิเจนออก ทีนี้มี ก็บอกว่าคลายทางไหนล่ะทางลำต้นหรือทางใบหรือทางราก อันนี้กับคุณตาวิถีไทยอยากลืมเนาะน่าจะคลายทางใบหรือนี่แหละนี่เวลาที่เราไป อ่านเบิ่งในตำรับตำราใบนี่มีหน้าที่ในการปรุงอาหารรับแสงแดดอ่อนๆแล้วก็ปรุงอาหาร แล้วก็ส่งอาหารลงมา ทางก้านแล้วก็ไปสู่รากนะไปลงไปหัวว่าง่ายๆไป แล้วก็คลายน่าจะคลายทางใบแหละ ที่คุณตาวิถีไทยเข้าไปเบิ่ง อยู่ในอันสารคดีว่าง่ายๆไปเขาเอากล้องมาตั้งไว้แล้วก็ถ่ายถึง ให้เห็นถึง บรรยากาศรอบๆไอความร้อนว่าง่ายๆว่ามันมีบรรยากาศมีก๊าซมีอย่างแน่ว่าง่ายๆไปวิทยาศาสตร์เขากล้องของเขาเฮ็ดได้ ทีนี้ เวลาเอาไปปลูกอยู่ไส ถ้าหากว่าแถวๆนั้นมันมีบรรยากาศที่แบบมีพวกก๊าซ ที่เป็นพิษเนาะอย่างเช่นควัน บุหรี่ จากห้องทำงานหรือใน ห้องต่างๆห้องนั่งเล่นหรือห้องอะไรเนี่ย หรือจะเป็น บรรยากาศที่มาจากควันรถยนต์นะจาก การจราจร หรือจะเป็นควันที่มาจาก การเผาไหม้ของป่าว่าง่ายๆไป ของป่าหรือจากโรงงานอุตสาหกรรม หลายๆที่หลายๆแห่ง ที่ปล่อยมลภาวะควันออกมาเขาเรียกว่าเหตุให้เกิด ปฏิกิริยาเรือนกระจกนะพวกควันพวกอย่างนี้ขึ้นไปโธ่มื้อนี้คุณตาวิถีไทยคือมาแบบวิชาการแท้เพิ่นว่าบูรณาการเอาต้นไม้นี่มาพูดถึงว่าต้นไม้มีส่วนในการช่วย เขาเรียกว่าปรับสภาพของโลกให้ดีขึ้นบรรยากาศของโลกให้ดีขึ้นเนาะ ประเทศไหน ที่มีต้นไม้นะ ก็จะประเทศนั้นหรือบริเวณนั้นก็จะมีบรรยากาศที่มีออกซิเจน มากจำนวนมาก พิษกับ มีทะเลทราย นี่ทะเลทรายก็สิมีแต่ความร้อนระอุของแดด นะแล้วก็โอ้บ่ได้ ทีนี้ เวลาที่คนเอาไปปลูกไว้อยู่ในบ้านพักโฮมสเตย์ หรือว่าบ้านสวนรีสอร์ท หรือจะเป็น สปาเนาะคนไปใช้บริการสปา สปานั่นนี่นี่นั่น เห็นต้นไม้สวยๆงามๆแล้วก็ให้รู้สึกสดชื่น บางที่บางแห่งร้านอาหาร จัดเป็นสวนหย่อมนะให้แขกที่รับประทานอาหารเสร็จแล้วนี่ได้มาเดินถ่ายภาพมาดู ภาพสวยๆงามๆจากต้นไม้นะรูปสวยๆงามๆที่เป็นธรรมชาติจริงๆสูตรบรรยากาศ นอกจากนั้น คุณครู บางท่านเอาต้นไม้ใบหญ้าที่มีอยู่ในพื้นถิ่นนะที่มีอยู่ใน อยู่ใน ท้องถิ่นว่าง่ายๆไป ต้นไม้นั้นต้นไม้นี้เอามาให้นักเรียนได้วาดได้เขียนได้ระบายสีได้รู้จัก วันนี้ครูเอาต้น กวนอูมาให้พวกเธอวาดในชั่วโมงศิลปะนักเรียนมักขนาดชั่วโมงนี่เพราะว่าอย่างเพราะว่าเป็นวิชาที่ ใช้จินตนาการไม่สิ้นสุดมันมีความสุขเวลาที่ตวัดปลายภูกันตวัดปลายดินสอนะเป็นหยัง พวกศิลปินต่างๆเวลาเขาวาดรูปวาดอะไรจึงมีเพลงประกอบมันมีความสุขมันทำให้บิ้ว สร้าง เพราะฉะนั้นแล้วเขาจะทำให้เกิดความสุขในช่วงที่ ระบายภาพนะเราวาดภาพระบายสีว่าง่ายๆไป <laughs> คุณตาวิถีไทย ลองถามคุณครูเพิ่นท่านนั้นดูซิว่านอกจากจะสอน วิชา ศิลปะแล้วเนาะ ต้นกวนอูต้นบอนสีต้นนี้เนี่ยเอาไปสอนวิชาอื่นได้ไหม ได้ นะ วิชาการงานพื้นฐานอาชีพ ครูก็จะให้พวกนักเรียนนี่ได้ไปฝึกสอนวิธีการผ่าหัว ต้นบอน นะทุกชนิด เห็นบอกเห็ดเอาตัวอย่างมาไปซื้อบอนมาแล้วก็เอามา พานักเรียนเห็ด ทำไมครูถึงให้นักเรียนได้ ฝึก การผ่าหัวบอนการขยายพันธุ์ต้นบอน ขยายทั้งแยกหน่อเองหรือขยายพันธุ์จากการผ่าหัวนะกรรมวิธีในการล้างเอายางในหัวออกแล้วก็ไปผึ่งแดดแล้วก็มาแช่น้ำปูนเพื่อบ่ให้มันเกิดการเชื้อราแล้วก็เอาไป อบไว้ในถุง ใน กระป๋องนะในกระป๋องพลาสติกในกล่องพลาสติกนะแล้วก็มีทรายสะอาดสะอาด บกี่มือมันก็สิตรง ออกแตกหน่อออกมาแล้วก็พอมันโตขึ้นมาได้ก็เอาไปปลูกลงในกระถาง ถุงดำที่มีดินที่พอเหมาะขลุยมะพร้าวนี่หรือใบก้ามปูอันนี้ครู เอามาฝึกให้นักเรียนได้ฝึกเกี่ยวกับการงานพื้นฐานอาชีพเวลาจบออกไปนะก็สามารถที่จะพานักเรียนนี่ไปผ่าหัวบอนไปแยกบอนไปเลี้ยงบอนปลูกบอน ขายเป็นอาชีพหลักหรือเป็นอาชีพเสริมก็ได้เนาะ ปฏิโททิโท บัดนี้มาในระดับมหาลัยมาในระดับมหาลัยนี่ อาจารย์นะต้องระดับอาจารย์มาสอนกับเวลาพวกนักคนมาเรียนก็เรียกว่านิสิต เรียกว่าบัณฑิตนะบัณฑิต นิสิต ถ้าเรียนในระดับนี้นี่ต้องเรียนในเรื่องของการวิเคราะห์วิจัยการสืบค้นข้อมูล การศึกษาการค้นคว้านะหาข้อมูล รวบรวมมาก่อน ไปเบิ่งเอาเว็บนั้นไปดูเอาเว็บนี้ปราชญ์ท่านนี้เขียนว่าอย่างไร ต้นอันนี้นี่ใบสีแดงๆนี่ขอบสีเขียวนี่ แท้จริงแล้วอะไรคือกวนอู อะไรคือปีกกินรีแล้วยังมีสีแดงๆแบบนี้อีกหลายหลายพันเนาะใบสีแดงๆแบบนี้แต่มันก็สิมีลักษณะด้านในก็สิมีลายนั่นลายนี่ลายนี่ลายนั่นอีกนะ แตกแยกแขนงออกไปตามที่ คนที่เอามาเขาเรียกว่าผสมสายพันธุ์ว่าง่ายๆไปผสมสายพันธุ์บอนแล้วก็ตั้งชื่อนั่นตั้งชื่อนี่ตั้งชื่อนี่ไปเรื่อยๆเอา ชื่อของตัวละครในวรรณคดี อย่างเช่น วรรณคดีเรื่องขุนช้างขุนแผนหรือว่า เรียกว่า รามเกียรติ์อย่างนี้ รามเกียรติ์ ชื่อของตัวละครในรามเกียรติ์ เอามาใส่ หรือชื่อตัวละครในเรื่องของสามก๊ก กวนอูโขงเบ้ง นะ อย่างนี้เป็นต้น พอได้ข้อมูลมาเสร็จเรียบร้อยแล้วอาจารย์ก็บอกว่าใครที่ได้ข้อมูล เยอะที่สุดและก็การเอาไปใช้ประโยชน์อย่างเช่นว่า เมื่อรวบรวมมาแล้วอันนี้มีประโยชน์อะไรเมื่อปลูกไว้ไม้มงคลมีคุณค่าทางด้านจิตใจ ไม้ประดับสวยงามดูแล้วก็รู้สึกสดชื่น ไม้ฟอกอากาศไม้แห่งการสร้างรายได้ก็คือว่าเวลาที่พวกเธอได้ข้อมูลมาแล้วนี่ โหลดลงไปในอินเทอร์เน็ตนะ ใน Facebook ใน YouTube ใน Instagram เพจเว็บไซต์ TikTok Line ทีนี้เมื่อโหลดลงไปแล้วนะพวกเธอก็ในฐานะแอดมินใครที่อยากได้ข้อมูล ก็ทักแชทเข้ามา หรือในช่วงที่พวกเธอไลฟ์สดก็ยกขึ้นมากระถางนี้ นี่บอกชื่อบอกที่มานะบอกชื่อบอกที่มาหรือหลายหลายคน เมื่อมีข้อมูลเยอะๆนะก็จะเป็นยูทูบเบอร์นะสร้างรายได้อีกได้ยูทูบเบอร์ก็ถือว่า เป็นอาชีพหนึ่งนะถ้าหากว่าเรามาถึกทาง ยกกระถางอันนี้ขึ้นมาวันนี้เราพาท่านผู้ชมมาพบกับต้นบอนสีราชินีแห่งใบไม้ครับ <laughs> ยูทูบเบอร์มันต้องมีเสียง เป็นนั่นแน่ได้เสียงดังฟังชัดชัดถ้อยชัดคำ วันนี้เราจะพาท่านมาพบกับต้นบอนสีที่ชื่อว่ากวนอูครับท่านผู้ชมต้องพูดแบบชัดเจนแล้วก็เร้าใจนะมีเสียงขึ้นเสียงหนักเสียงเบา ถ้าพูดเสียงแบบเสมอกันคือในห้องเรียนคือคุณครูบรรยายวิชาการในห้องเรียนนี่นักเรียนรับนะรับต้องมีเสียงสูงเสียงดังเสียงต่ำทุ้มแหลมนะ มีหนักเบา นักเรียนก็สนใจ ตาจ้องไปที่นักเรียนพร้อมเวลาสอน <laughs> เวลาที่เป็นยูทูบเบอร์ก็เช่นเดียวกันจ้องไปที่ผู้ฟัง ทีนี้ เมื่อคนสนใจทักแชทเข้ามา พวกเธอก็ขาย นะส่งขายทาง ไปรษณีย์ทางเคอรี่นะส่งขายแพ็กเกจวิธีแพ็กเกจขายก็ ให้บันทึกลงไปในหนังสือที่พวกเธอ บันทึกข้อมูลตัวนี้แหละนะคือมันไผที่อยากได้ความรู้เกี่ยวกับต้นบอนสีราชินีแห่งใบไม้ที่ชื่อว่ากวนอูหรือปีกกินรีนี่ ครบถ้วนกระบวนความตั้งแต่ประวัติความเป็นมาแม่นไผเป็นคนตั้งชื่อมาจากไสกวนอูปีกกินรีกับกวนอูมีที่มาอย่างไรเห็นไหมมีความแตกต่างกันอย่างไรข้อสังเกตวิธีการเพาะเลี้ยงวิธีการผ่าหัววิธีการขยายพันธุ์วิธีการใช้ดินวิธีการรดน้ำ พรวนดินใช้ดินอะไรใช้ปุ๋ยอะไรนี่คุณตาวิธีไทยก็ใช้ปุ๋ยละลายช้า นะ นี่สิ2-3 เดือนและปุ๋ยอันนี้ยังโบเบิดอยู่เนาะมันก็สิค่อยๆซึมไปทีละนิดทีละนิด กินไปทีละหน่อย บาดนี้นอกจากนั้นต้นไม้ต้นนี้ต้นบอนสีต้นนี้ยังเป็นต้นไม้แห่งการขอบคุณนะ เห็นได้จึงว่าอย่างสั้นเพราะว่าเวลาที่ไปเยี่ยมคุณตาคุณยายนี่ผู้เฒ่าผู้แก่ นะผู้สูงอายุ หลานๆ เห็นต้นไม้สวยๆที่นักศึกษาโพสต์ลงใน Instagram ใน Facebook ใน YouTube วันพรุ่งนี้จะไป สัปดาห์หน้า สิไปเยี่ยมยายนะ ยายนี่ก็เป็นคนที่ชอบปลูกต้นไม้ คือตามภาษาผู้เฒ่าผู้แก่เนาะ อายุมากแล้วก็สิเฮ็ดหยังหาอยู่หากินกับพ่อเลย หากินมาทั้งชีวิต บางคนเป็นข้าราชการ ทำงานเช้าไปเย็นกลับ บ้านคือที่นอนพักผ่อนเฉยๆแต่ เกือบ 80% เนี่ยอยู่ที่สำนักงานอยู่ที่หน่วยงานอยู่ที่โรงเรียน นอกนั้นก็อยู่แค่เสาร์อาทิตย์เพอๆบางเสาร์อาทิตย์ก็ต้องไปอยู่เวรอีกเบิ่งหนู พ่อแหละหากินหาอยู่นี่นะลูกหลานเอาเงินมาให้ก็บ่เอาและพ่อและพวกเธอเอาไปใช้เองเถอะ หลานคนหนึ่งซื้อต้นไม้มาให้ปีกกินรีสวยๆนี่ใบสวยๆแบบนี้แหละ ผมซื้อมาฝากคุณยายครับ ยายจะได้ดูต้นไม้สวยๆ ไม้ฟอกอากาศแล้วก็เวลาที่คุณยายโพสต์ลงใน Facebook คุณยายเนี่ยก็จะได้มีเพื่อนๆทักเข้ามาว่าสวยจังเลยนั่นนี่นั่นได้มามีเรื่องราวได้คุยได้เว้าได้เจรจากับเพื่อนๆผ่านทาง Facebook ได้ทักได้ทายสวัสดีนั่นนี่นี่นั่น ขอบน้ำใจหลานๆมากนะจ๊ะ ปีกกินรีต้นนี้มันสวยมาก ยายอยากได้มานานแล้ว เห็นยูทูบเบอร์หลายๆท่านออกมาโพสต์เกี่ยวกับปีกกินรีต้นนี้มันสวยมากๆมาสัน ปฏิโททิโทขอบน้ำใจพวกเธอมากๆนะจ๊ะ ขอให้จำเริญจำเริญในหน้าที่การงานนะจ๊ะลูกหลานเอ้ยมาสันเห็นบอกเป็นต้นไม้แห่งการ ให้ <laughs> แทนคำขอบคุณ ห้างร้านบริษัท ร้านตำมักหุ่งร้านค้าร้านขายเอาไปปลูกได้ไหมปลูกโชว์ปลูกได้นะได้เบิดได้เบิด เอาละสำหรับมื้อนี้เนาะ ขอให้ท่านผู้ชมที่ติดตามคุณตาวิถีไทย อยู่ดีมีแหงสุขภาพแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี ให้เป็นเศรษฐีมือหุ่งมือหน้านอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนให้ได้แก้วแหวนมณีโชติเดินทางไปใสมาใสใกล้ไกลก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ทั่วสากลโลกและจักรวาลปกป้องคุ้มครองท่านและกญาติสนิทมิตรสหายของท่านให้อยู่รอดปลอดภัยจากโควิด -19 และกสัมภเวสีผีปีศาจชั่วร้าย สำหรับพระเอกของเรื่องอ๋อนางเอกไหมเนาะ บอลสีราชินีแห่งใบไม้นี่เนาะนางเอกของเรื่อง ในเช้าวันนี้ก็คือปีกกินรี หรือกวนอู เนาะ อาจสิคนละชื่อเด้อถ้าหากว่าบ่แม่นกะคุณตาวิถีไทยก็ขออภัยหลายๆเนาะเพราะว่าเอามาปลูกนี่ทีแรกก็บ่ฮู้ว่าตัวไหนคือกวนอูตัวไหนคือกินรีก็เรียกรวมๆกันไปเลยเนาะ ท่านผู้รู้ก็ทักเข้ามาบอกในเด้อว่าอันนี้คืออะไรกวนอูหรือปีกกินนรี และ คอมเมนต์ลงมาเลยว่า อะไร ที่เป็นข้อสังเกตว่าคือกวนอู อะไรคือเป็นข้อสังเกตว่าคือปีกกินนรีเด้อสิได้เป็นวิทยาทานนะ เอาละสำหรับมื้อนี้สมมาพาควร ขอบคุณมาก สวัสดีครับ ท่านผู้ชม